สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้ เมนู ปลานิลนึ่งสมุนไพร ส่วนผสม ปลานิลหนึ่งตัวนะครับปลานิลตัวนี้ประมาณเก้าขีดนะครับ วิธีเลือกปลานิลนะครับให้ดูตัวสั้นๆอ้วนๆอย่างนี้นะฮะเป็นปลาตัวเมียนะฮะอย่างนี้เนื้อหวานอย่างแน่นอนเลยครับ วิธีทำนะครับ โรยเกลือลงมานิดหน่อยนะครับ น้ำส้มสายชู ใส่นิดหน่อยนะครับน้ำส้มสายชูนี้จะดับคาวนะครับ วันนี้ ผมเลือกใช้นะครับ เครื่องครัวสแตนเลส ตราหัวม้าลายนะครับ ไร้สารตกค้างนะครับ อาหารอร่อยอย่างแน่นอนเลย สมุนไพรที่เตรียมไว้นะครับ ตะไคร้นะครับ วางรองพื้นเลย กระเพรา วางรองพื้นไปเลยนะครับโหระพา นะครับ แมงลักครับ รองพื้นเลย สุดท้ายก็ใบมะกรูดนะครับ โคตรสมุนไพรเลยนะครับวันนี้ หลังจากนั้นก็ ใส่ปลานะครับที่เราเตรียมไว้นี่วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ผัก ที่เราเตรียมไว้นี่นะครับผักต่างๆนะครับ ผักกาดขาว วางลงมาเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ แครอท นะครับ ถั่วฝักยาว วางลงมาเลย มะเขือยาวสีม่วงนะครับวางอย่างนี้เลย แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ยังไม่ต้มนะฮะเดี๋ยวผมจะมานึ่ง สองใบ นะครับ เพราะว่าประหยัดไฟนะครับ เอาไข่นึ่งพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ น้ำที่ตั้งไว้ก็เดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ หนึ่งช้อนชา น้ำปลาที่เตรียมไว้นะครับลงมาตั้งนะครับ ผมจะนึ่งด้วยไฟกลางนะครับ ประมาณสิบห้านาทีนะฮะ อีกสิบห้านาทีแล้วมาดูกันใหม่นะครับ ผมได้นึ่งปลามาแล้วนะครับสิบห้านาทีนะฮะ วิธีเช็คปลานะครับใช้ส้อมนี่เลยฮะ ถ้าแทงปลาในลงง่ายๆนะฮะอย่างนี้สุกแล้วนะครับ ปลานี่ก็สวยงามมากเลยนะฮะผักนี้ก็สุกแล้วนะครับ สีสันนี้ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะทำน้ำจิ้มนะครับ วิธีทำน้ำจิ้มนะครับส่วนผสมก็จะมี หอมแดง กระเทียม พริกแดงจินดานะฮะ เดี๋ยวผมจะลงมาคั่วก่อนนะครับ เปิดไฟ ไม่ติด ติดแล้วนะฮะ คั่วให้หอมเลยนะครับ พักกัน คั่วพริก หอมแดงกระเทียมนะฮะ สุกแล้วนะฮะตอนนี้ จะให้ไม่ไหม้สักหน่อยนึงนะครับ ต่อไปผมจะเอาลงครกเลยนะครับ พักกัน ตำให้เข้ากันเลยนะครับ ผมโขลกพริกละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะปรุงเครื่อง พริกหอมกระเทียมนะฮะ ผมโขลกรวมกันแล้วนะครับ ส่วนผสมตัวต่อไป ผมใช้ น้ำตาลเชื่อมเลยนะฮะ ทันสมัยดี หนึ่งช้อนโต๊ะ หวานมากใช้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะนะฮะ อืม แต่สูตรของผมนี่เป็นสูตรอีสานแท้นะฮะ สูตรคุณยายนะฮะ หลานทำนะครับ น้ำปลาร้า หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะรับรองได้เลย เปรี้ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่มะนาวนะฮะ บีบมะนาวนะฮะ หนึ่งลูกพอนะฮะ ยังไงก็เปรี้ยวแน่นอนนะครับ น้ำจิ้ม ก็เสร็จแล้วนะครับ น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วนะครับ ปลานึ่งก็ สุกเรียบร้อยแล้ว เสียบเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ